คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบจะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ เจ้าสาวสูตรแซบ เขียนโดยแพรพัฒสอนภาคเสียงโดยเสาวณีย์ จากใจผู้เขียน หนังสือนิยายที่อยู่ในมือของคุณผู้อ่านในขณะนี้ เป็นเรื่องที่มดรักมากอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดจากการที่มดได้มีโอกาสไปเยือนจังหวัดฉะเชิงเทราและมีโอกาสได้ไปกราบสักการะพระพุทธโสธรซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรา ประกอบกับมดมีเพื่อนสมัยเรียนที่สนิทมากอยู่คนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นหนึ่งในนางเอกนิยายของมดมาก มดจึงนำแรงบันดาลใจและความปรารถนาของเพื่อนมาถักทอเป็นตัวหนังสือเสียเลย เจ้าสาวสูตรแซบ เป็นเรื่องราวของพริมโรสเวลสันหรือประกายแพร สาวลูกครึ่งสุด artist ทายาทเจ้าของร้านอาหารชื่อดังของภาคอีสานที่จำใจต้องรับสมอ้างเป็นภรรยาท้องอ่อนๆของเพื่อนเกย์หนุ่มแล้วเข้ามาอยู่ในบ้านของเขา เพื่อขัดขวางการคลุมถุงชนของผู้ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่การอยู่ในฐานะนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะไม่ว่าหล่อนจะทำอะไรก็คอยแต่จะถูกพิริยพงศ์พี่ชายต่างแม่ของเพื่อนคอยจับผิดอยู่ทุกฝีก้าว แถมยังต้องสู้รบปรบมือกับบรรดาเมียๆของพ่อสามีอีก และนวนิยายเรื่องนี้คงจะออกมาเป็นหนังสือที่สมบูรณ์ไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากหลายๆคนค่ะ ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครอบครัว และที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาฟังนิยายที่ช่องเสน่ห์จันทร์นิยายเสียงด้วยนะคะ ตอนที่ 1 ณ ร้านอาหารอีสานแขวนป้ายเขียนตัวหนังสือตัวโตว่าร้านสูตรแซ่บ ตรงข้ามศูนย์การค้าแห่งใหญ่ริมถนนสายเอเชียตัดตรงสู่ภาคอีสานตอนบนแห่งนั้น ในยามเที่ยงวันคลาคล่ำด้วยลูกค้าจากหลากหลายสาขาอาชีพ ผู้รักการรับประทานอาหารอีสานนั่งเต็มอยู่ทุกโต๊ะ บ้างลงมือจกข้าวเหนียวจิ้มกับลาบก้อย บ้างหยิบช้อนขึ้นซดน้ำต้มเนื้อรสชาติกลมกล่อม จิ้มแจ่วรสขม บ้างหยิบเนื้อ ลิ้น พวงนมย่างใส่ปากเคี้ยวตุ้ยตุ้ย ปลายลิ้นสัมผัสความกลมกล่อมของเนื้อวัว ลิ้นและพวงนมที่ผ่านการหมักด้วยเครื่องเทศ เหล้านานหนึ่งคืนจนเข้าเนื้อ แล้วย่างด้วยไฟปานกลางจนสุกกำลังดี ขณะที่ด้านหลังร้านกลับวุ่นวายราวกับเกิดจลาจลย่อยๆ ด้วยบรรดาพ่อครัวแม่ครัวรุ่นหนุ่มสาวกำลังปรุงอาหารอีสานรสเด็ด ผู้ทำหน้าที่รับส่งรายการอาหารที่ลูกค้าสั่ง ต่างทำงาน พลางส่งเสียงดังโหวกเวกด้วยสำเนียงภาษาถิ่นไทยลาว หญิงสองชายหนึ่งผู้อยู่หน้าเตาย่างควันขโมง ยืนย่างเนื้อตามที่ลูกค้าสั่งไปพลาง ยกแขนเสื้อขึ้นปาดเหงื่อไปพลาง ทั้งที่ด้านหลังของพวกหล่อนและเขานั้นมีพัดลมตั้งโต๊ะกลางเก่ากลางใหม่ยืนส่ายหน้าไปมาอยู่ ราวกับไม่รับรู้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ท่ามกลางความวุ่นวายนั่นเอง พริมโรสเวลสัน หญิงสาวผู้มีชื่อไทยว่า ประกายแพร เจ้าของร่างสมส่วน ผิวพรรณขาวนวลราวหยวกกล้วย ดวงหน้าเรียวรับกับเรือนผมสีน้ำตาลอ่อนตัดซอยแบบบ๊อบสั้นหน้าม้า ดวงตากลมโตทอประกายสุกใส ปากนิดจมูกหน่อยดูจิ้มลิ้ม สมวัย 25 และสำหรับคนรอบข้างและลูกค้าผู้พบเห็นหล่อนแล้ว ต่างลงความเห็นว่า หล่อนคล้ายตุ๊กตาบลายที่ชอบแต่งกายสบายๆ ด้วยการสวมรองเท้าแตะกางเกงยีนขาสั้น อวดเรียวขาขาวเนียน กับเสื้อยืดคอโปโลเข้ารูป คาดทับด้วยผ้ากันเปื้อนสีเหลือง สกรีนชื่อร้านแซ่บอีหลีกำลังเดินไปเดินมาระหว่างจุดรับออเดอร์กับโต๊ะต่างๆ กระทั่งชั่วโมงเร่งด่วนผ่านพ้น นาฬิกาแขวนบนผนังเรือนใหญ่บอกเวลา 13:30 หล่อนจึงเดินกลับเข้ามายังหลังร้าน ตั้งแต่มีห้างมาตั้งหน้าร้านเราเนี่ย ลูกค้าเยอะขึ้นมากเลยนะเจ๊ เจ้าเจ๋ง ชายหนุ่มรุ่นน้องวัยเพิ่งพ้น 20 ปีบริบูรณ์มาไม่กี่วัน รูปร่างสูงใหญ่ ผิวสีแทน หันมาเอ่ยกับหญิงสาวผู้เพิ่งก้าวพ้นประตูหลังร้านเข้ามา ทั้งที่สองมือของเขายังง่วนกับการย่างเนื้ออยู่หน้าเตา ก็แหงสิว่าไอ้เจ๋ง คนมาเดินห้าง ก็ใช่จะไม่อยากกินอาหารฝรั่งเสมอไปนี่หว่า โดยเฉพาะลูกอีสานอย่างพวกเราแล้ว ไม่มีอะไรแซ่บเท่าอาหารสไตล์อีสานกับข้าวเหนียวห่อนๆดอก ประกายแพรว่าพลางก้าวเรื่อยๆเข้ามาหย่อนกายลงบนเก้าอี้พลาสติกสีฟ้า มีพนักพิง ก้มลงนวดเฟ้นแข้งขา เรื่อยลงไปจนถึงปลายเท้า เมื่อยละสิเจ๊ บัวขวัญ พนักงานเสิร์ฟสาว วัยอ่อนแก่กว่าประกายแพรไม่กี่ปี เดินเข้ามาและถามขึ้น ก็เออนะสิ แกรู้ไหมขวัญว่าตั้งแต่เปิดร้านเมื่อเช้าข้ายังไม่ได้นั่งเลยนะ เกิดเป็นทายาทเจ้าของร้านอาหารอีสานชื่อดัง มันก็ต้องเมื่อยแบบนี้แหละเจ๊จะว่าไปไม่รู้ว่าป่านนี้ ลุงแอนดรูกับน้าพลอย ไปฮันนีมูนครบรอบแต่งงานเป็นยังไงบ้างเนอะคงจะสวีทหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ไปแล้วมั้งโอ้ย คนโสดอย่างเจ๋งอิจฉาเว้ย เจ้าเจ๋งแสดงสีหน้าสีตาอิจฉาตาร้อนเต็มที่ ทอดเสียงเนิบช้าสูงๆต่ำๆอย่างน่าขัน เมื่อพูดถึงคุณประกายพลอย กับมิสเตอร์แอนดรูเวลสัน ฝรั่งหนุ่มใหญ่ชาวอังกฤษ พ่อแม่ของประกายแพร ผู้ให้กำเนิดลูกพี่สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษของเขา หน่อย ไอ้เจ๋ง ประกายแพรแวดแหวเสียงสูง ลุกพรวดขึ้นยกมือเท้าสะเอว เจ๋งครับเจ๊ เออ นั่นแหละ ถ้ามาเป็นอิจฉาพ่อแม่ข้านะแก พอเจอฝรั่งเข้าจริงๆแล้ววิ่งหนีหางจุกตูด ถ้าแกอยากไปอย่างพ่อแม่ข้า แกก็ยอมคุยกับน้องแคโรลีนสิวะ การแขวะตรงๆของประกายแพร เรียกเสียงหัวเราะจากคนทำงานหลังร้านได้ครืนใหญ่ทีเดียว ทำเอาคนถูกแขวะยิ้มแย่จ๋อยสนิท แม่เจ๊ก็ ผมอ่อนภาษาปากีสนี่ครับ แกก็ฝึกฝนบ่อยๆเข้าสิวะ มาฝึกกับข้าก็ได้ นี่ประเทศเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมาตั้งนานแล้วนะเว้ย แกต้องพัฒนาตัวเองสิ ผมกลัวฝรั่งนี่เจ๊ ถ้าเป็นลุงแอนดรูแล้วก็ว่าไปอย่าง เจ้าเจ๋งตอบเสียงอ่อย พอดีกับน้ำมันจากเนื้อวัวหยดลงไปใต้เหล็กย่างเนื้อ เกิดเปลวไฟวาบขึ้นมา เจ้าเจ๋งรีบยกชิ้นเนื้อขึ้น ก่อนจะโวยลั่นร้าน ด้วยชิ้นเนื้อเจ้ากำดำสนิท ไม่แล้ว ไอ้เจ๋งทำเสียของอีกแล้วนะแก ประกายแพรทำอะไรได้ไม่มากไปกว่ามองลูกน้องหนุ่ม ตาลุกวาว เข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน ความเค็มในเลือดพุ่งขึ้นเป็นริ้วจนหน้าแดง เดือนนี้แกถูกหักเงินเดือนไป500แล้วนะเว้ยไอ้เจ๋ง โอ้ย มันจะไม่เหลือให้หักแล้วนะครับเจ๊ เจ้าเจ๋งโอดครวญทำตาละห้อย เรียกคะแนนสงสารจากลูกพี่สาวและเพื่อนร่วมงาน แม้จะรู้ดีว่าการกระทำของตนเองไม่เป็นผลก็ตาม ช่วยไม่ได้ ประกายแพรลอยหน้าลอยตาตอบตามประสาคนรักษาความเค็มได้ดีประดุจเกลือ แต่หล่อนก็ไม่ได้หักเงินเดือนค่าข้าวของเสียหายเฉพาะเจ้าเจ๋งคนเดียวหรอกนะ เพราะหากมีพนักงานร้านคนใดทำข้าวของเสียหายแม้แต่เพียงน้อยนิด หล่อนก็หักเงินเดือนตามสมควรอย่างเสมอหน้ากัน ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง โดยเงินส่วนที่หล่อนหักมานั้น ก็ได้ถูกแปลงเป็นสวัสดิการตามกฎหมาย และรวมกับเงินกองทุนช่วยเหลือพนักงานในคราวจำเป็น พนักงานทุกคนจึงไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรจริงจัง กับการถูกหักเงินเดือนเพียงเล็กน้อย แต่กระนั้นก็ไม่มีใครอยากทำข้าวของเสียหายอยู่ดีนั่นแหละ เพราะนั่นหมายถึงการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ น่าข้าไม่ให้แกจนหรอก ออเดอร์มาแล้ว หญิงสาวตัดบทด้วยการลุกจากเก้าอี้ไปรับรายการอาหารที่ลูกค้าสั่งจากพนักงานหน้าร้าน การสนทนาระหว่างหล่อนกับพนักงานหลังร้านในชั่วโมงนั้นจึงเป็นอันสิ้นสุดลง ณ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดเล็กๆ ย่านธุรกิจและการคมนาคมสำคัญทั้งในอดีตและปัจจุบันของภาคตะวันออก ซึ่งในอดีตเรียกว่าเมืองแปดริ้ว มีชาวไทยหลายเผ่าพันธุ์ หลากภาษาถิ่น ทั้งไทยกลาง ลาว ชอง ชาวจีนฮกเกี้ยน จีนแต้จิ๋ว และชาวไทยเชื้อสายจีน ตั้งรกรากอยู่ในชุมชนเฉพาะกลุ่มของตนเอง ในชุมชนชาวจีนแต้จิ๋วริมแม่น้ำบางปะกงนั้น ไม่มีใครเลยที่จะไม่รู้จักคุณพิเชษฐ์จรูญพานิชกุล หรือเจ้าสัวเจียง เศรษฐีใหญ่ เจ้าของกิจการห้างสรรพสินค้า โรงน้ำแข็ง โรงสี กิจการล่องเรือริมแม่น้ำบางปะกง และโรงงานผลิตอาหารแปรรูป ธุรกิจในเครือจรูญกรุ๊ป และที่ทุกคนในชุมชนรู้จักกันดีก็คือ เคหสถานของเขา อันเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ริมแม่น้ำบางปะกง ปลูกสร้างผสมผสานระหว่างความเป็นไทย จีน และยุโรปได้อย่างลงตัว ดูงดงามราวกับวิมานในภาพวาด ตั้งแต่หลังคาแบบเก๋งจีน ลดหลั่นกันอย่างประณีต มุกประธาน มุกทางทิศตะวันออกและตะวันตกยื่นออกมา มุกหลังคาทรงจั่ว เสาบ้าน ประตูหน้าต่างทรงสูงโค้งมนด้านบน ประดับกระจกแวววาวตามอย่างสถาปัตยกรรมสไตล์ควีนแอนซึ่งสร้างความเจริญตาเจริญใจผู้ผ่านมาพบเห็น จนอดไม่ได้ที่จะชะเง้อมองข้ามรั้วเหล็กโปร่งเข้าไปภายใน แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้ความงดงามของเคหสถานหลังนี้มีสิ่งใดซุกซ่อนอยู่ ภายในห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ เจ้าสัวเจียงนั่งนิ่งเป็นประธานอยู่บนโซฟานุ่มลายมังกรตัวใหญ่ มีภรรยาทั้งสามได้แก่ คุณพกามาศภรรยาใหญ่ คุณโฉมอนง ภรรยาคนรอง และคุณเพ็ญแข ภรรยาคนที่สามนั่งอยู่บนชุดเก้าอี้ตัวนุ่มตรงข้ามกับเขา กั้นกลางด้วยโต๊ะตัวเตี้ย วางแจกันดอกไม้ทรงสูง จัดวางดอกเหมยสีแดงกลีบงาม อบอวลกลิ่นหอมเย็น บนเก้าอี้ตัวเล็กลงมานั้น มีพิสุทธิ์ศักดิ์ลูกชายที่เกิดกับคุณพกามาศโฉมพิลาศลูกสาวที่เกิดกับคุณโฉมอนง และพิริยพงศ์ลูกชายที่เกิดกับเจ้าสัวเจียง และดารากร อดีตแม่บ้านของคฤหาสน์แห่งนี้นั่งประจำอยู่ ต่างคนต่างนิ่งเงียบ รอฟังคำเอื้อนเอ่ยของเจ้าสัวเจียงแต่เพียงผู้เดียว
ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกให้ทุกคนรู้
เจ้าสัวเจียงเอ่ยทำลายความเงียบงันนั้นขึ้น ในบัดดล สายตาของผู้อยู่ในห้องโถงใหญ่ทุกคนก็ต่างจ้องมองมายังเขาเป็นตาเดียว และเขาเองก็เพียงแต่ยิ้มที่มุมปาก ขณะเลื่อนสายตามาหยุดอยู่ตรงดวงหน้าของพิสุทธิ์ศักดิ์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
นี่เจ้าโจก็เรียนจบ กลับมาเตรียมตัวดูแลธุรกิจต่อจากฉันมาเกือบเดือนแล้ว ฉันเห็นว่าคงถึงเวลาแล้ว ที่แกจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่ฉันมั่นหมายไว้ให้สักที
คำพูดเรื่อยๆ หากทว่าเฉียบขาดของเจ้าสัวเจียงก้องไปมาภายในห้องกระทบโสตประสาทของทุกคน โดยเฉพาะคนที่กำลังจะถูกจับให้แต่งงานนั้นพาให้เจ้าตัวอุทานออกมาลั่นห้อง ดวงตาเบิกโตจนแทบจะถลนออกมากลอกกลิ้งอยู่นอกเบ้าทีเดียว
คุณพ่อว่าอะไรนะครับ คุณท่านจะให้คุณโจแต่งงานกับใครครับ
หากในวินาทีต่อมา พิริยพงศ์ชายหนุ่มผู้แทบไม่มีสิทธิ์มีเสียงใดๆกลับเอ่ยถามขึ้นบ้าง สีหน้าและแววตาของเขายังคงเรียบเฉย ซุกซ่อนความประหลาดใจเอาไว้ได้อย่างแนบเนียน
ฉันจะให้เจ้าโจแต่งงานกับหนูน้ำมนต์ ลูกสาวเจ้าดลมัน
เจ้าดลที่เจ้าสัวเจียงพูดถึงคือคุณนฤดลเจ้าของธุรกิจการขนส่งสินค้าทางเรือ หรือโลจิสติกรายใหญ่ของทะเลฝั่งอ่าวไทยนั่นเอง โดยเจ้าสัวเจียงและคุณนฤดล ได้มั่นหมายพิสุทธิ์ศักดิ์กับน้ำมนต์เอาไว้ตั้งแต่วัยเยาว์ และหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้สองหนุ่มสาวเป็นทองแผ่นเดียวกันเพื่อผนวกกิจการของทั้งสองครอบครัวเข้าด้วยกันให้เป็นปึกแผ่นในอนาคต และบัดนี้อนาคตนั้นก็ใกล้จะมาถึงแล้ว ตายจริง ถ้าอย่างนั้นบ้านเราก็กำลังจะมีงานมงคลน่ะสิคะคุณพี่ คุณโฉมอนงเอ่ยเสียงสูงทำท่าระริกระรี สร้างความขัดหูขัดตาคุณพกามาศผู้ไม่ถูกชะตาภรรยารองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จนต้องส่งสายตาพิฆาตมาปรามกิริยาอาการของหล่อนไว้โดยไม่ได้พูดอะไรแม้แต่คำเดียว ตามประสาผู้เกิดในตระกูลผู้ดีมีศักดิ์สกุลพาให้โฉมพิลาศบุตรสาวของคุณโฉมอนงคอแข็งอย่างไม่พอใจอยู่เงียบๆเช่นกัน
ผมจะแต่งงานได้ยังไงครับคุณพ่อ ในเมื่อผมกับน้ำมนต์ไม่ได้รักกันซะหน่อย
พี่สุดศักดิ์ปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด แต่เมื่อก่อน แกกับหนูน้ำมนต์ก็เคยเล่นหัวโตมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ คุณพกามาศเอ่ยขึ้นบ้าง
แต่คุณพ่อคุณแม่ครับ
พี่สุดศักดิ์ถอนหายใจระบายความหนักอึ้งที่เริ่มก่อตัวขึ้นในอก เรื่องไม่อยากแต่งงานเขาก็พอจะปฏิเสธสองบุพการีออกไปได้อยู่หรอกนะ แต่อีกเรื่องที่เป็นเหตุผลสำคัญกว่านั้นที่ว่า เขาไม่มีวันแต่งงานกับผู้หญิงคนไหนได้ เพราะเขาเป็นเกย์ล่ะเขาจะกล้าบอกให้ทุกคนรู้ได้อย่างไร
ไม่ต้องตรงต้องแต่อะไรทั้งนั้น ต้นเดือนหน้าหนูน้ำมนต์ก็จะกลับจากอังกฤษแล้ว และฉันกับเจ้าดลก็ตกลงกันแล้วว่าจะให้แกมั่นกับหนูน้ำมนต์และเตรียมการแต่งงานเลย
เจ้าสัวเจียงเอ่ยเสียงดังแต่ยิ่งกว่าเมื่อแรกสองมือล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงหยิบกระดาษสีขาวออกมาคลี่อ่านข้อความเขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินครู่หนึ่งแล้วเงยหน้าขึ้นจ้องหน้าพี่สุดศักดิ์ตาเขม็ง
ฉันให้คุณใหญ่ไปหาฤกษ์แต่งงานมาแล้ว ฉันให้เวลาแกโสดอีกแค่2 เดือนเท่านั้น
ฟังคำพูดของผู้เป็นพ่อแล้ว พี่สุดศักดิ์ก็อยากจะเปิดเผยตัวจริงออกมาเสียให้รู้แล้วรู้รอด อยากวีนแตกออกไปเลยว่า
คุณพ่อฮะ โจไม่แต่งนะฮะ โจชอบผู้ชาย
หากเขาก็ต้องนับ1 ถึง 100ในใจ สงบสติอารมณ์เอาไว้ด้วยรู้ดีว่าหากความจริงเรื่องที่เขาไม่ใช่ผู้ชายเปิดเผยออกไปเจ้าสัวเจียงจะต้องตัดพ่อตัดลูกกับเขาแน่ด้วยเจ้าสัวเจียงนั้นไม่ปลื้มบุคคลเพศที่สามเอาเสียเลย ที่มาที่ไปของความไม่ปลื้มนั้นเกิดขึ้นเมื่อ20 กว่าปีก่อน เมื่อครั้งเจ้าสัวเจียงยังเป็นเพียงผู้จัดการฝ่ายการตลาดในบริษัทผลิตอาหารกระป๋องแห่งหนึ่งด้วยความที่เขาเป็นหนุ่มโสดหน้าตาหล่อเหลาจึงเป็นที่หมายปองของพนักงานสาวๆในแผนกต่างๆวันหนึ่งเขาได้รับมอบหมายจากประธานบริษัทให้ไปติดต่อธุรกิจที่สหรัฐอเมริกา พี่สุดศักดิ์เองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้เป็นพ่อ ทราบแต่เพียงว่าพอเจ้าสัวเจียงกลับมาถึงเมืองไทยเขาก็ลาออกจากบริษัทแห่งนั้นและแสดงออกถึงความไม่ปลื้มที่ว่าชายหนุ่มยังจำได้ไม่มีวันลืมว่าตอนเขายังเด็กเคยเอาตุ๊กตาที่น้ำมนต์ลืมไว้มาเล่นเจ้าสัวก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟถึงขนาดสั่งให้แม่บ้านเอาตุ๊กตาไปทิ้งและหวดก้นเขาด้วยหวายจนก้นระบมไปหลายวัน คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ยังคงตรึงแน่นอยู่ในใจแล้ว ชายหนุ่มก็ได้แต่ระบายลมหายใจหนักๆก่อนจะลุกเดินเลี่ยงออกมาจากที่ประชุมเสียเฉยๆโสตประสาทยินเสียงเจ้าสัวเจียงเอ่ยเสียงห้วนไล่หลังมาว่า
ปล่อยมันไปก่อน
และนั่นทำให้เขาเดาได้ในทันทีว่าพิริยพงศ์คงจะลุกตามเข้ามา หลังเลิกประชุมและเจ้าสัวเจียงเรียกคนรถเสียงให้ลั่นบ้านก่อนจะเดินไปขึ้นรถแล้วพิริยพงศ์ก็เดินตามคุณเพ็ญแขเข้ามาช่วยงานในครัวตามปกติ อย่างที่เคยปฏิบัติเป็นประจำทุกวันหยุดตั้งแต่เล็กจนโตเป็นหนุ่ม มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต ควบคุมกิจการของจรูนฟู้ดกิจการแปรรูปอาหารในเครือจรูนกรุ๊ป
น่าเห็นใจคุณโจนะครับน้าสาม
ชายหนุ่มเอ่ยพลางเดินตามหลังคุณเพ็ญแขมาตามทางเดินกว้างทอดยาวสู่ห้องครัวหลังตึกใหญ่ นะก็เห็นใจคุณโจอยู่หรอกนะที่ถูกจับคลุมถุงชนกระทันหันแบบนั้นน่ะแต่คุณโจคงไม่ลำบากนักหรอกจุ้ย คุณเพ็ญแขมักจะเรียกชื่อเล่นของเขาด้วยแววตาและน้ำเสียงแสดงความรักใคร่เอ็นดูเช่นนี้เสมอแต่ถึงหญิงวัยกลางคนผู้อยู่ในฐานะมารดาบุญธรรมของเขาจะดีต่อเขาราวกับแม่ดารากรก็ไม่ปาน เขาเองก็ไม่อาจบอกนางได้อยู่ดีถึงเหตุผลที่เขาเห็นใจน้องชายต่างมารดามากมายถึงเพียงนี้ทั้งที่ก็ไม่ใช่ธุระอะไรของเขาเลย เฮ้อ พิริยพงศ์ระบายลมหายใจหนักๆเมื่อเหตุการณ์ที่ทำให้เขาล่วงรู้ความจริงโดยบังเอิญว่า พี่สุดศักดิ์เป็นเกย์ผ่านแวบเข้ามาในห้วงคำนึง แต่เพียงชั่วแวบเขาก็สลัดมันออกไปอย่างรวดเร็ว คุณโจโตแล้วยังไงนะก็เชื่อนะว่าเธอจะหาทางแก้ปัญหาให้กับตัวเองได้ คุณเพ็ญแขเอ่ยสั้นๆแล้วหันไปสนใจกับถุงพลาสติกบรรจุเนื้อสัตว์และผักหลายชนิดบนโต๊ะ ก่อนเอื้อมมือไปกดกริ่งที่ติดอยู่บนผนัง ครู่ต่อมาเด็กรับใช้สาวสองคนก็ทยอยกันเข้ามาในครัวพิริยพงศ์จึงต้องจบการสนทนาในประเด็นร้อนนอกที่ประชุมเอาไว้เพียงเท่านั้น